Honda Amaze นะครับ วันนี้เรามาดูชุดหุ้มเบาะแบบหุ้มเรียบกัน เรียบไปตามเบาะเดิมเลย สีคงจะถูกใจกับหลาย ๆ ท่าน เพราะว่าสีเป็นสีที่ใกล้เคียงกับของเดิมของตัวรถนะครับ ของเดิมเนี่ยก็จะเป็นหนังสีครีมล้วนนะครับ บางรุ่นเนี่ยจะเป็นสีทูโทน สีคล้าย ๆ แบบนี้ งานหุ้มเรียบเรียบไปตามเบาะเดิมแบบนี้เลยนะครับ วัสดุหนังเป็นหนังสังเคราะห์ PVC เกรดพรีเมียมหนา 1 มิล งานประณีตนะครับ รับประกันให้ 2 ปี อายุการใช้งานทนทาน ตะเข็บก็รับประกันให้นะ อันนี้ในส่วนของ การปรับเลื่อนเบาะปรับได้เหมือนเดิม ของเดิมยังอยู่ครบนะครับ งานเป็นงานสวมทับ ข้างหลังมีกระเป๋าให้ทั้งสองข้างเลย เอาไว้เก็บของ หัวหมอนในตัวนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเท้าแขนแบบนี้อเมซจริงๆ จะมีรุ่นย่อยบางรุ่นที่ไม่มีเท้าแขนตรงกลางนะ ทางร้านเราตัดตรงหมดนะครับ ขอแจ้งรายละเอียดกับทางร้านนะครับ เวลาเราเก็บนะครับ เราก็เก็บแบบนี้เลย แล้วก็เอาเข้าไป ง่ายๆนะครับ อันนี้มือเดียวเลย โอเคแบบนี้สวยๆ เรียบๆแบบนี้เลย ท่านใดสนใจก็แจ้งได้นะสำหรับ ลายนี้ชื่อลาย basic นะครับ basic two-tone สีหนังเลือกได้นะครับ อยากจะได้เข้มกว่านี้ สีเทา สีดำ สีแดงทำได้หมด สนใจทักมานะครับ ร้าน อัลติเมท ครับ